สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง m ออสซี่ ด้วยนะครับ วันนี้ทำไรเนาะก็วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ผมจะมาเล่าประสบการณ์ความรักและก็ชีวิตของผมเองนะครับ แล้วก็ผมได้ทิ้งท้ายตอนคลิปที่แล้วนะครับ ว่าผมจะมาต่อกันในคลิปนี้นะครับ ว่าผมเจอกับแฟนคนปัจจุบันได้ยังไงนะครับ หรือว่าเดวิดนั่นเองเนาะก็นั่นแหละครับ ผมก็ได้เจอกับเดวิดเนาะตอนนั้นที่ผมบอกว่าผมยังเรียนอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่นะครับเรียนปวสนะครับด้านการโรงแรมเนาะตอนนั้นก็ยังเรียนนะครับ ช่วงปีที่สองแล้วเกือบจะจบแล้วนะครับ ตอนนั้นเกือบจะจบแล้ว แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงหนึ่งของปี สองพันสิบสาม ก็คือเดือนสิงหาคมนะครับ เดือนสิงหาคมปี สองพันสิบสาม ผมก็มันเป็นวันหยุดอะคือตอนนั้นนะมันเป็นช่วงที่ผมจะต้องฝึกงานแล้วนะครับ เพราะว่าคนที่เรียนด้านการโรงแรมต้องฝึกงานแล้วก็ฝึกงาน สาม เดือนนะครับ ที่วิทยาลัยของผมเองนะครับ ที่แถวเทพประสิทธิ์นั่นแหละ ผมก็ลาออกนะครับจากงานเนาะก็มาอยู่ว่างนะครับ ประมาณไม่นานเท่าไหร่นะครับ อยู่ว่างแล้วก็มาเตรียมสัมมนาแล้วก็ฝึกพูดอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เตรียมตัวไปฝึกงานนะครับที่โรงแรมเนาะนั่นแหละก็จะมีช่วงหนึ่งที่ผมว่างแล้วก็ผมได้ไปกรุงเทพนะครับเข้ากรุงเทพเลย <laughs> นั่นแหละผมก็บอกว่าผมอยู่อยู่ชลบุรีอยู่พัทยานานแล้วอยู่จอมเทียนนานแล้วเนาะผมก็อยากจะไปเที่ยวที่กรุงเทพนะครับ ไปเที่ยวสามวัน ไปเที่ยวสามวันแล้วก็เป็นวันพุธพฤหัสศุกร์นี่แหละครับ เพราะว่าผมต้องมีเรียนเสาร์อาทิตย์ด้วยเนาะเสาร์อาทิตย์ผมต้องกลับมาเรียนนะครับ นั่นแหละก็พุธพฤหัสศุกร์ผมไปกรุงเทพนะครับ นั่งรถบัสเลยจากพัทยาเหนือไปนะครับ นั่งรถบัสไปจ่ายเท่าไหร่ร้อยยี่สิบกว่าบาทนี่แหละ ประมาณนั้นนั่นแหละครับ ไปลงที่เอกมัยนะครับ แล้วก็นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปพักแถวสาทรเนาะก็นะครับพักสามวันเจอกันได้ยังไงล่ะครับกับเดวิดผมก็ แชทนะมันจะมีชายทุกวันนี้ก็มันเป็น สองพันสิบสาม แล้วไงก็มี iPhone ตอนนั้นก็เป็น iPhone รุ่น iPhone รุ่นห้า ใช่ iPhone รุ่นห้านะครับผมก็มีอยู่เครื่องหนึ่งก็เปิดแอปมาเนาะก็อยู่ว่างๆแหละผมมากับเพื่อนนะครับเพื่อนผมเขาก็ละลา <laughs> เดวิดก็ส่งข้อความมาหาผมนะครับผมหาผมผมก็ทักทายกันทั่วไปนั่นแหละ ก็ทักทายนะครับว่าสวัสดีเป็นไงบ้างมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันนะครับก็คุยกันนานอยู่เหมือนกันครับหลายชั่วโมงเนาะบอกว่าจะนัดเจอกันเดวิดก็บอกผมว่าเขาอยู่แถวสุรวงศ์นะเป็นโรงแรมโรงแรมหนึ่งเนาะเป็นโรงแรมใหม่อยู่นะครับโรงแรมแถวสุรวงศ์นั่นแหละสุรวงศ์สีลมนะครับแล้วก็สาทรก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละครับเขาบอกว่าเขามาเที่ยวนะครับมาเที่ยวกับเพื่อนประมาณสามคนนะครับก็มีเดวิดแล้วก็มีเพื่อนนะครับอีกสองคนเนาะก็มาผมก็นัดเจอกันนั่นแหละครับแต่ก่อนที่จะนัดเจอกันนะเขาบอกว่านัดเจอกันแต่ผมบอกอ้าวแล้วจะเจอกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็อยู่ประมาณสักสามกิโลนะครับก็เขาบอกว่าเขาไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนนะครับเดวิดบอกว่าไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนเป็นเพื่อนคนอังกฤษนะครับแล้วก็เพื่อนเขาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพนานแล้วนะครับเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับผมก็บอกโอเคนั่นแหละผมก็คิดว่าใช่เหรอมันคิดว่า เขาน่าจะยุ่งหรือว่าเขาไม่อยากเจออะไรอย่างเงี้ยผมคิดไปธรรมดาเนาะผมก็นั่นแหละผมก็อยู่สาทรอยู่ไปเรื่อยๆครับอยู่ประมาณ ไปถึงตอนเย็นนะครับประมาณสักห้าโมงนี่แหละห้าโมงนะผมก็เพื่อนผมก็อยู่อยู่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ยครับเนาะเพราะว่าเรามาเที่ยวสามวันเองเนาะก็เดินไปเที่ยวหลายที่เหมือนกันตอนห้าโมงนะครับเดวิดก็ส่งข้อความมาหาผมบอกว่าผมว่างแล้วพอดีไปกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนนั่นแหละก็เลยถ้านัดเจอกันเดี๋ยวเราไปกินข้าวอะไรเงี้ยกินข้าวตอนเย็นนะครับเนาะก็นัดเจอกันครั้งแรกนะครับก็ไปแถวที่สุรวงศ์นั่นแหละนัดเจอกันนะครับไปกินข้าวด้วยกันนะครับก็คือวันแรกเลยนะผมก็ค้างกับเขาเลย <laughs> วันแรกก็ผมก็ค้างกับเขาเลยนะบอก ก็คือหลังจากที่เรากินข้าวแล้วมันดึกแล้วใช่ไหมครับผมก็ไม่อยากกลับห้องเนาะพอดีสาทรสามกิโลนั่นแหละสาทรผมก็บอกว่าฉันไม่อยากกลับห้องเลยอะ <laughs> ฉันค้างกับเธอได้ไหม <laughs> น่าอายมากเลยนะแบบแล้วตอนนั้นเราก็เท่าไหร่ยี่สิบสี่ผมก็บอกตอนที่เราไปกินข้าวเสร็จก็มีไปดื่มอะไรไปดื่มด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับไปดื่มด้วยกันแต่เพื่อนไม่ได้เจอเพื่อนนะเพราะได้พอดีเพื่อนของเขาอ่ะเพราะว่าเขามีเพื่อนสองคนมาไงแต่ เหมือนว่าเพื่อนเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละยุ่งๆก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับผมนั่นแหละผมก็พักอยู่กับเดวิดประมาณสองวันนะครับผมก็ทิ้งเพื่อนเลยนะ <laughs> เอานิสัยไม่ดีเลยนะ ผมก็ทิ้งเพื่อนอยู่แถวสาทรนั่นแหละบอกฉันอยู่กับผู้ชาย <laughs> ผมก็บอกเพื่อนฉันอยู่กับผู้ชายอยู่นะเธอก็ไปเที่ยวเองละกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะผมทำอย่างงี้ไม่ดีก็นั่นแหละผมก็อยู่สองวันนะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับวันศุกร์ตอนเย็นนะผมก็จำเป็นต้องนั่งรถบัสนะครับนั่งรถบัสไปกลับไปไปที่จอมเทียนเนาะพอดีผมต้องมีเรียนต่อด้วยนะครับมีเรียนต่อเนาะผมก็บอกว่านั่นแหละโอเคเดี๋ยวถ้าคุณยังอยู่ที่นี่คุณก็ส่งข้อความมาหาฉันละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่งข้อความมาหาผมเนาะผมก็บอกเดวิดไปอย่างนั้นเนาะพอดีผมต้องมีเสาร์อาทิตย์เรียนต่อด้วยเขาก็ยังอยู่นะครับก็ยังส่งส่งข้อความมาหากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็หลังจากนั้นที่ผมไปเรียนเสาร์อาทิตย์เสร็จแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นเดวิดบอกว่า ผมอยากไปเที่ยววัดอยากไปเที่ยววัดนะครับที่เป็นวัด อ่าวัดอะไรนะวัดอรุณใช่ไหมแล้วก็มีล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนเขาเพื่อนออสเตรเลียนั่นแหละแล้วก็ เพื่อนกับแฟนเขาสองคนเนาะก็มีสามคนเนาะ ก็บอกว่าคุณมาได้ไหมมาเจอผมหน่อยมาเจอผมหน่อยว่าผมจะไปเที่ยวที่กรุงเทพนั่นแหละ พอดีผมก็เรียนเรียนเสาร์อาทิตย์จบแล้วใช่ไหมผมวันจันทร์ผมก็มีเวลาผมก็บอกอย่างนั้นฉันขอ วันจันทร์ละกันนะครับผมวันจันทร์ผมก็ต้องนั่งรถบัสนั่นแหละจากพัทยาเหนือนะครับไปที่กรุงเทพต่อแล้วกว่าจะไปถึงผมก็ เหนื่อยพอดีนะครับแล้วก็วันอังคารเราก็ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยววัดอรุณวัด สามสี่ วัดนะครับทั้งวันเลยทั้งวันเลยเป็นช่วงสิงหานะครับช่วงสิงหาผมมารู้ตอนหลังว่าเขาบอกเดวิดบอกเพื่อนเขานะครับเป็นเพื่อนสนิทอีกคนนึงนั่นแหละบอกว่า เขาคิดถึงผม ผมมารู้ตอนหลังนะรู้ตอนหลังเพราะว่าเดวิดว่าเขาคิดถึงผมก็บอกว่าเนี่ยฉันคิดถึงคนนี้จังเลย ฉันอ่าอยู่แล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยผมมารู้ตอนหลังนะรู้ตอนรู้จักประมาณสัก สองถึงสาม ปีก่อนนะครับที่เดวิดบอกอย่างนี้นะครับนั่นแหละ ก็เลยเราก็ไปเที่ยวด้วยกันนะครับครับหลังจากนั้นเขาก็บินกลับไปเลยบินกลับไปที่ออสเตรเลียนะครับแล้วก็ผมก็กลับมานะครับมาทำสัมมนาต่อเนาะช่วงนั้นผมก็ยังมีสัมมนาเนาะแล้วก็อยู่ ก็สัมมนากับเพื่อนเพื่อนผู้หญิงนะครับแล้วก็ผมก็ฝึกฝึกเพราะว่าเราต้องทำสัมมนาแล้วก็ต้องเชิญคนที่ทำงานเกี่ยวกับโรงแรมเนี่ยมาฟังสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยุ่งๆอยู่ก็ไม่ค่อยได้ไม่คุยกันกับเดวิดเท่าไหร่แต่ก็มีนะครับที่แบบว่าเดวิดส่งข้อความมาหาผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าคือตอนนั้นน่ะผมยังไม่มีความรู้สึกว่าชอบเท่าไหร่นะครับความรู้สึกของผมเนาะเหมือนว่าคนที่มาเที่ยว holiday เฉยๆความคิดของผมนะตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่แบบว่าครั้งแรกนะครับที่แบบว่าเราเจอกันเดวิดก็ส่งข้อความมาเรื่อยๆนะครับส่งข้อความมา Hi how are you อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าคุณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็ตอบไปแบบว่าผมก็สบายดีผมก็ยุ่งๆอยู่ก็มีสัมมนาที่ต้องเตรียมแล้วก็ต้องฝึกพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้เจอกันประมาณสองเดือนเดวิดก็อยู่ที่ออสเตรเลียนั่นแหละครับก็ส่งข้อความหากันอ่าบ่อยอยู่ประมาณอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็ยังไม่ได้แบบว่ามีความรู้สึก ชอบมากมายอะไรขนาดนั้นตอนนั้นผมก็ยังยุ่งเนาะก็ผมก็ได้ฝึกนะครับฝึกแล้วก็จบสัมมนาแล้วนะครับตอนนั้นก็เชิญคนมาหลายคนอยู่ตอนนั้นก็เครียดอยู่ก็คนเยอะไงแล้วผมก็ไม่สามารถกลัวเนาะเพราะว่าเราจะพูดได้ไหมอะไรเงี้ยต่อหน้าคนเยอะๆเป็นพิธีกรใช่ครับเป็นพิธีกรนั่นแหละกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนผู้หญิงนะครับเพื่อนเหมือนว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้จะมีงานอะไรอย่างเงี้ยให้อาจารย์ให้ผมเป็นพิธีกร นั่นแหละผมก็ยุ่งอยู่ช่วงนั้นก็พอจบไปแล้วใช่ไหมครับจบแล้วเนาะแล้วก็เดวิดก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็บอกว่าผมต้องไปฝึกงานนะผมไม่สามารถไปที่กรุงเทพได้ไปเจอได้นะครับผมให้เดวิดมาที่พัทยาเดวิดก็มาพักที่โรงแรมมาริออทครับติดกับ Royal Garden เป็นโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับก็พักที่นู่นนะครับก็พักกันประมาณสิบวันเนาะผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเป็นเพื่อนผู้หญิงที่เรียนด้วยกันนั่นแหละเขามีรถอยู่ก็เราก็เช่ารถนะครับเช่ารถแล้วก็เราก็ไปที่เกาะเสม็ด <laughs> ใช่ครับผมพักพักที่แมริออตอ่ะสามสี่วันนะครับแล้วก็เราก็ไปที่เกาะเสม็ดนะครับตอนนั้นก็ผมก็บอกเดวิดในในเกาะเสม็ดนะถ้าเธอไม่อยากไปชายหาดที่พัทยาหรือว่าชายหาดที่จอมเทียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเกาะเสม็ดก็ได้เพราะว่าขับรถแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละผมก็บอกว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาปล่อยเช่ารถนะครับนั่นแหละผมก็เช่าจากเพื่อนผมนั่นแหละเพราะว่าง่ายดีเนาะเราก็ไปที่เกาะเสม็ดนะครับไปเกาะเสม็ดเนาะเราก็ก่อนที่จะข้ามเรืออือหือ แล้วแบบเขาเรียกว่านะแล้วเรือมันคิดราคาแพงเกินนะครับบางทีเราเห็นฝรั่งเห็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดราคาชาร์จราคาผมก็บอกผมก็เดินออกจากเพราะว่าอ่าคนที่นั่งสปีดโบ๊ทอ่ะเขาสามารถมันมีหลายเจ้าใช่ไหมครับถ้าเจ้าเนี้ยแพงเกินใช่ไหมผมก็ไปเจ้าอื่นผมก็บอกว่าโอ้ไม่ไหวหรอกอย่างเงี้ยจ่ายทำไมคิดแพงขนาดนี้ เข็นฝรั่งมาใช่ไหมเนี่ยถึงคิดแพงอะไรอย่างเงี้ยผมก็พูดไปอย่างนั้นเนาะแล้วผมก็โกรธด้วยโกรธว่าทำไมคิดราคาแพง นั่นแหละเดวิดก็หอบกระเป๋ากับผมเดิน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  <laughs> ผมอารมณ์เสียไงวันนั้นแบบไม่อยากให้แบบว่าโดนโกงราคานั่นแหละ กว่าจะได้ข้ามไปที่เกาะเสม็ดก็นานเหมือนกันนะครับวันนั้นข้ามไปเกาะเสม็ดเนาะก็นานเหมือนกันแล้วก็ก็พัก พักที่เกาะเสม็ดนั่นแหละครับหาดทรายแก้วนั่นแหละครับหาดทรายแก้วผมก็ไปพักแถวนั้นอยู่สามวันนะครับสามวันก็ โอ้บรรยากาศดีมากเลยน้ำใสมากเลยนะครับที่เกาะเสม็ดเนาะช่วงนั้นพอกลับมาจากเกาะเสม็ดใช่ไหมครับอ่าผมก็ พาเดวิดไปเที่ยวที่ Century of Truth นะครับที่เป็นอยู่ตรงนาเกลือ Century of Truth จะเป็นเหมือนว่าเป็นไม้ที่เขาทำแกะสลักอะครับใช่ Century of Truth ผมก็พาเดวิดไปแล้วก็เดวิดก็ได้เจอน้องผมอยู่นะครับตอนนั้นช่วงนั้นผมก็บอกว่าโอเคเราคุยกันประมาณสามเดือนเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งที่สองที่เดวิดมาหาผมเขาบอกบอกว่า อย่างนั้นโอเคงั้นเราลองคบกันดูลองเป็นแฟนกันดูผมก็บอกไปอย่างนั้นเนาะผมก็บอกนั่นแหละเดวิดก็ดีใจมากเลยนะวันนั้นแบบ <laughs> นอนกอด <laughs> นอนกอดแล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เจอพ่อแม่เนาะเพราะว่าผมก็ยังมีติดสัมมนาอยู่แล้วก็มีไปฝึกงานด้วยนะครับพอผมบอกว่าเรามาเป็นแฟนกันใช่ไหมครับเรามาเป็นแฟนกันใช่ไหมตอนนั้น สองสาม วันหลังจากนั้นนะครับเดวิดก็ต้องกลับไปที่ออสเตรเลียนะครับก็ไปพักที่กรุงเทพประมาณสองวันแล้วก็บินกลับนะครับเขามาประมาณสองอาทิตย์นั่นแหละ ก็บินกลับนะครับผมก็ไปฝึกงานนะครับไปฝึกงานโรงแรมหนึ่งนะครับชื่อโรงแรมอ่าโรงแรมติดกับ Central Festival พัทยานั่นแหละโรงแรมห้าดาวโรงแรมหนึ่งนะครับก็เป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับบุฟเฟ่นะครับอาหารเย็นนั่นแหละผมก็ฝึกงานตรงนั้นแหละก็ฝึกงานด้วยเสิร์ฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยสามเดือนฝึกงานก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเวลาเวลาเวลาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยก็เอารูปเดวิดมาดูเนาะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเริ่มมีความรักแล้วใช่ไหมครับเริ่มมีความรักแล้วเริ่มมีความรักผมก็ อ่าเวลาแบบเหนื่อยอย่างเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยนี่ไงเห็นเดวิด รูปเดวิดอะไรเงี้ยก็เหมือนว่ามีกำลังใจมีแรงเพราะว่าคนที่มากินบุฟเฟ่นะครับหลายร้อยคนเลยนะวันหนึ่งอ่ะมันเป็นเพราะว่าที่ร้านอาหารมันเป็นบุฟเฟ่ไม่จำกัดนะครับของโรงแรมอย่างเงี้ยบางทีก็วันหนึ่งก็ สามสี่ร้อยคนนะครับก็เดินเสิร์ฟเดินเก็บจานอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะเวลาเหนื่อยๆผมก็ดูรูปแฟนหลังจากนั้นผมฝึกเสร็จนะครับผมก็เป็นช่วงปีใหม่พอดีเลยเหมือนว่าเดวิดถามผมว่าคุณจะไปเที่ยวฮ่องกงด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็บอกผมไปเพราะว่าผมฝึกงานเสร็จพอดีนั่นแหละครับผมก็ฝึกงานเสร็จพอดีนั่นแหละเราก็ไปเจอกันที่ฮ่องกงนั่นแหละครับไปเจอกันที่ฮ่องกงเนาะช่วงนั้นก็โอเคอยู่ครับผมไปช่วงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสอ พันสิบสาม อยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันจนถึงปี สองพันสิบสี่ เนาะช่วงต้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงต้นต้นปี แล้วก็หลังจากนั้นเราก็คุยกันตลอดเจอกันตลอดเลยนะ ตอนนั้นผมยังไม่มาที่ออสเตรเลียนะครับ ยังไม่มาที่ออสเตรเลียเลย ตอนนั้นผมก็พอดีผมต้องไปรับวุฒิการศึกษาด้วย ใช่ครับ ช่วงปี สองพันสิบสี่ ผมต้องไปรับวุฒิการศึกษาเนาะวุฒิวุฒิการศึกษาเพราะว่าผมจบปวสแล้วนะครับ ได้ ใบรับรองงานมาจากโรงแรมด้วย เพราะว่าผมก็ฝึกงานเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจอยู่นะครับ ช่วงนั้นก็ดีใจเพราะว่าทุกอย่างก็เสร็จหมดแล้วเนาะเราก็ มีแฟนพอดีนะครับ ผมก็มีแฟนพอดีเลยช่วงนั้นมีเดวิดนั่นแหละพอดีเข้ามาในชีวิตเลย เพราะว่าตามที่ผมได้บอกว่าผมตอนที่ผมเรียนผมจะไม่มีแฟนนะครับ นั่นแหละเพราะว่าผมยุ่งอยู่ แต่นั่นแหละผมเจอเดวิดตอนที่ผมจะเรียนจบพอดีนั่นแหละครับ อะไรที่ทำให้ผมตัดสินใจคบเดวิดหรอมันก็มีหลายอย่างนั่นแหละ ก็คือนะครับนิสัยดีมากนิสัยดีนะครับนิสัยดีพูดไม่มีไม่พูดคำหยาบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือเข้ากันกับทุกคนได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ดูแล take care ดีนะครับ ผมชอบแบบนี้เลย ดูแบบอบอุ่นมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับ เข้ากันได้นะครับ เข้ากันได้เข้ากันได้ดีเลยแหละ ตอนเดือนมีนาแล้วก็เราก็ไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันนะครับ ก่อนที่คนไทยจะไปเยอะนะครับ ผมก็ไปก่อนช่วงประมาณสองพันสิบสี่นั่นแหละครับ ไปเที่ยวด้วยกันเนาะไปเที่ยวเกาหลีประมาณ สิบ วันนะครับ ไปเที่ยวเกาหลีนั่นแหละ ผมได้มาออสเตรเลียนะครับ มาเที่ยวออสเตรเลียกับเดวิดก็เดือนสิงหาคมนะครับ เดือนสิงหาคมของปี สองพันสิบสี่ เลยนะครับ ผมก็ plan ว่าผมอยากมาลองดูนะครับ ผมก็ไม่รู้จักเมลเบิร์นเลยนะครับ ไม่รู้จักเมลเบิร์น เมลเบิร์นอยู่ตรงไหนของโลก ผมก็ไม่รู้เลยนะครับ ไม่รู้เลยเนาะ แล้วก็ก็เริ่มศึกษานะครับ เริ่มศึกษาขอวีซ่าขออะไรอย่างเงี้ย ก็ขอได้ง่ายอยู่เพราะว่าผมเป็นผู้ชายเนาะจะแล้วเดวิดก็เป็นสปอนเซอร์นะครับ เหมือนว่าเป็นคนการันตีว่าคนนี้มาอยู่กับเขานะมาพักกับเขานะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยื่นเอกสารไปทั้งสองคนเลยนะครับ เหมือนว่าเอาเอาเอกสารของเดวิดมาแนบกับเอกสารของผมด้วยนะครับทำให้การขอวีซ่าของผมนี่ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละครับ มาครั้งแรกนะครับ ผมก็บอกเดวิดว่าผมอยากลองไปดูก่อนนะครับลองลองไปดูก่อนว่า อ่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ประเทศของเธออะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นแหละ ก็ มาที่นี่ประมาณ สาม อาทิตย์นะครับ มาที่นี่ประมาณ สาม อาทิตย์มาที่ออสเตรเลียนะครับ มาลองลองใช้ชีวิตดูนะครับ ผมก็ศึกษาว่ายังไงบ้าง ว่าเราจะเข้ากันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เรามาอยู่ประเทศเขาเนี่ยเขาสามารถดูแลเราได้หรือเปล่า ไม่ใช่แบบว่า ตามที่ผมได้ได้ยินมาหลายๆคนที่ว่าเขาเอาเหมือนว่าเอาแฟนเขาแล้วก็เหมือนว่าไปทำงานแล้วก็ทิ้งให้อยู่คนเดียว แล้วก็ เกิดการเคว้งคว้างใช่ไหมเหมือนว่าถ้ามาอยู่แค่สามอาทิตย์มันก็เหมือนจะไม่นานเท่าไหร่นะครับ เหมือนว่าเราก็ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้เรียนรู้ เมืองแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่ามาสาม สามอาทิตย์ก่อนนั่นแหละครับ มาสามอาทิตย์เป็นช่วงสิงหาก็ ไม่หนาวแล้วนะครับ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ได้แค่วีซ่าท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าเรารู้จักกันยังไม่นานนะครับยังรู้จักกันไม่นาน เราต้องรู้จักกันนานเป็นปีๆถึงจะขอวีซ่าได้นั่นแหละครับ ผมก็ ไปเที่ยวมาเที่ยวที่ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็เดวิดก็กลับไทยนะครับ ช่วงนั้นเนาะ กลับไทยผมก็เหมือนว่าสลับกันนะครับ สลับกัน สลับสลับบินไปบินมาครับ บินกลับบินไปบินมาอยู่ประมาณสักสองปีนี่แหละครับ กว่าที่ผมจะย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียนั่นแหละครับ พ่อแม่ได้เจอกันไหมได้เจอกันนะครับ ได้เจอกัน ผมก็ ครั้งแรกเลยนะครับ ก็แม่เจอก่อนนะครับ ไปเจอกันที่ จอมเทียนนั่นแหละ ไปกินข้าวที่ร้านอาหารที่แถวจอมเทียน กินข้าวนะ กินข้าวกับน้องนะครับ แม่เจอกันแม่เจอก่อนเนาะ แม่เจอก่อน แล้วก็แม่ก็โอเคครับ แม่แม่ก็บอกว่า นี่ไงเดวิด นี่ไงฝรั่ง <laughs> ก็ได้เจอกันนะครับ พ่อแม่ก็รับได้นั่นแหละครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ช่วงปีใหม่นะครับ เราก็เจอกันทุกปีนะครับ เจอกันทุกปีเลยนะครับ ผมก็แม่กับผมนี่แหละ ก็ไปเจอกันนะครับ ที่บุรีรัมย์ ไปเจอกันที่บุรีรัมย์ทุกๆปีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นช่วงมกรา ใช่ครับ ช่วงมกราแล้วก็ปีใหม่หลังจากปีใหม่ก็ทุกๆปีเราได้เจอกันนะครับเดวิดก็คุยกับพ่อแม่ผมนิดหน่อยๆครับ สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับ สบายดีไหม แต่จะให้คุยเป็นแบบว่า คุยกันเหมือนว่า อ่า conversation เป็นการพูดคุยจริงๆ ก็พูดกันไม่ได้นะครับ เราต้องแปลเหมือนว่าผมเป็นคนกลางที่คุยกันต่างๆ นั่นแหละครับ ก็นะครับผมก็ได้ไปเจอพ่อแม่ของเดวิดด้วยนะครับ เดือนอ่าไปเจอช่วงเดือนหกนะครับของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้เจอกันเนาะ แต่นะครับผมมารู้ตอนหลังนะครับว่าผมก็คิดว่าทำไมบังเอิญจังเลยครับ เพราะว่าน้องของเดวิดเนี่ยก็มีเมียไทยนะครับ แล้วก็เดวิดก็มีแฟนเป็นคนไทยด้วย ก็เป็นผมนั่นเองเนาะ นั่นแหละผมก็มารู้ตอนหลังนั่นแหละครับ แต่ ครั้งแรกนะครับก็ไปเจอพ่อก่อนครับ พ่อของเดวิดก่อนเนาะ พอดีพ่อกับแม่เขาเลิกกันนะครับ เขาก็ไม่ได้อยู่ อยู่กันคนละเมืองนะครับ อยู่แม่พ่อของเดวิดอยู่ที่ยอร์กเชียร์นะครับ ยอร์กนะครับ แล้วก็ แม่จะอยู่อีกประมาณสักอ่าชั่วโมงหนึ่งนะครับ จากยอร์กนั่นแหละ ก็ ครั้งแรกก็ไปเจอพ่อก่อนครับ ไปเจอพ่อของเดวิดประมาณสักสามวันนั่นแหละครับ หลังจากนั้นเราก็ ขับรถจากยอร์กไปภาคเหนือต่อนะครับ แล้วก็ไปเจอกับแม่นะครับ ประมาณ ไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เจอกันวันสองวันไปกินข้าวกับแม่ ก็คุยคุยกันดีกับผมอยู่ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ก็เหมือนว่าเดวิดก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เดวิดก็โตแล้ว แล้วก็มีหลานมีอะไรทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เขาก็ไม่ได้แบบว่าวุ่นวายกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนว่าเข้ากันได้ไหมครับ เข้ากันได้ ก็ไปกินข้าวด้วยกันปกติธรรมดาทั่วไปนั่นแหละครับ ก็ไปเจอกันเหมือนว่าเกือบทุกสองปีครับ ไปเจอแม่ของเดวิดเนาะ พอดีหลังจากนั้นพ่อของเดวิดก็เสียชีวิตแล้วนะครับ พ่อเดวิดคงเสียชีวิตก็เลย ไม่ได้เจอพ่อของเดวิดเลย ก็มีแค่ไปเจอแม่อย่างเดียวนะครับ แม่ของเดวิดเนาะ อังกฤษก็ไปเหมือนว่าไปทุกสองปีนั่นแหละครับ ไปทุกสองปีเนาะ พอดีว่าอังกฤษกับออสเตรเลียเนาะ มันก็ไกลอยู่นะครับ ถ้าไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องเหมือนว่ามีเวลาว่างหรือว่าต้องหาช่วงที่เวลาว่างเยอะ นะครับ เพราะว่า อย่างต่ำๆเลยนะครับต้องไปที่ยุโรปเนี่ยตั้งสามอาทิตย์เลยนะครับเนาะพอดีมันใช้เวลานานนะครับผมก็เลยเดวิดก็บอกว่างั้นเราไปปีละเออสองปีครั้งแล้วกันนะครับไปอังกฤษแล้วก็ไปเที่ยวยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เจอกับน้องของเดวิดด้วยนะครับเจอกับน้องของเดวิดก็คุยกันดีครับก็เข้ากันได้อยู่เข้ากันได้ก็มีอะไรก็คุยกับเมียนะครับเมียของน้องของเดวิดก็เป็นคนไทยนะครับก็เขาก็น่าจะอยู่เป็นคนจันทบุรีนี่แหละครับจังหวัดจันทบุรีเนาะก็ตอนปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยผมก็ได้เจอกันก็กินข้าวด้วยกันอยู่นะครับก็เข้ากันได้นะครับพ่อแม่นะครับก็เจอกันกับพ่อแม่บ่อยอยู่นะก็มีเกือบทุกปีที่เรานะครับผมกับเดวิดก็ไปบ้านนะครับไป เจอพ่อแม่เนาะก็ก็ถ้าเราไปเจอก็ส่วนมากก็ไปกินข้าวนอกบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยครับซื้อนู่นซื้อนี่ให้นี่หน่อยๆซื้อพวกแบรนด์กระเช้าแบรนด์อะไรต่างๆเนาะก็เจอกันนะครับเจอกันพ่อแม่รับได้นะครับก็ยังถามหา ตลอดนะครับถามหาผมตลอดเด็กบอกว่าเดวิดดูแลผมดีไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าดูแลดีนะครับแม่เป็นห่วงเรื่องอย่างหนึ่งว่าที่นี่มีข้าวกินไหมที่นี่ฝรั่งเขากินข้าวไหมแม่ก็ถามอย่างเงี้ยผมก็บอกกินเขากินข้าวอยู่แต่ ก็กินอยู่นะครับกินทุกอย่างนั่นแหละบอกว่าออสเตรเลียก็คล้ายประเทศไทยอยู่ผมก็บอกแม่อย่างนี้เนาะผมก็บอกอย่างนี้ก็ อ่าก็เข้ากันได้นะครับก็มีแต่เดวิดนี่แหละไม่ค่อยได้กินมันฝรั่งเท่าไหร่ ก็ผมพากินข้าวเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็รู้หมดเลยนะครับทั้งฝั่งพ่อเอ้ยฝั่งพ่อฝั่งแม่ของเดวิดนะครับแล้วก็ฝั่งแม่ของเดวิดเหมือนกันนะครับก็รู้นะครับแล้วก็เราทั้งสองคนก็ ใช้ชีวิตมาประมาณเจ็ดปีแล้วนะครับเจ็ดปีกว่านะครับก็ยังมีความสุขดีนะครับมีความสุขดีเนาะเดวิดก็ก็ดีครับเป็นคนใจเย็นใจเย็นกว่าผมเยอะมีความเป็นผู้ใหญ่มีความอบอุ่นดีนะครับมาอยู่ออสเตรเลียก็มีเพื่อนนะครับมีเพื่อนเพื่อนสนิทของเดวิดก็ได้เจอกันนะครับทุกวันนี้ก็ยังเจอกันอยู่นะไปกินข้าวด้วยกันนะครับก็ใช้ชีวิตนานไหมกว่าจะย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับก็ประมาณไปไปมาๆก็ประมาณสามปีนะครับสามปีที่ผมไปไปมาๆเนาะแล้วก็มีปีที่สี่นะครับผมก็ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยนะครับย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียเนาะพอดีผมก็ยื่นวีซ่า พี อาร์ ไปนะครับยื่นวีซ่าแล้วช่วงที่ไปไปมาๆนั่นแหละครับมันเป็นช่วงที่ต้องรอให้วีซ่าผ่านนะครับถึงจะมาอยู่ถาวรได้นะครับผมก็เลยต้องบินไปบินมาทุกสามเดือนนั่นแหละครับหรือว่าทุกสองเดือนเนาะถ้าผมไม่ได้บินมาใช่ไหมครับเดวิดก็ต้องบินไปหาผมที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าผมก็ได้เรียนภาษาอยู่นะครับเรียนภาษาอยู่สองเดือนนั่นแหละครับเรียนภาษาอังกฤษนะครับได้ได้ความรู้อะไรไหมได้เพื่อนมากกว่านั่นแหละครับได้เพื่อนมากกว่าความรู้ได้บ้างนะครับแต่ เราไม่ได้เรียนมาจากพื้นฐานของภาษาอังกฤษจริงๆนะครับเรียนมาโดยแบบว่าเรียนมาพูดคุย conversation ต่างๆในชีวิตประจำวันมากกว่านั่นแหละครับก็เหมือนว่าเราได้เพื่อนนั่นแหละครับก็เรียนอยู่สองเดือนอยู่นะครับที่ออสเตรเลียนะครับใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ถามว่าปรับตัวยากไหมมาอยู่ที่ออสเตรเลียผมเป็นคนที่ถ้ามีช่วงว่างๆใช่ไหมครับตอนสามปีแรกเนี่ยช่วงว่างๆเนี่ยผมก็เป็นคนที่ชอบทำกับข้าวอยู่แล้วนะครับชอบทำกับข้าวไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยไปนู่นไปนี่แล้วก็ไปเดินซื้อของกินของใช้ต่างๆนั่นแหละครับก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube เนาะถ้ามีเวลาว่างนะครับก็เดวิดก็จะพาไปขับรถเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าออสเตรเลียเนาะ พื้นที่ใหญ่นะครับแล้วก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไปเที่ยวที่ภาคเหนือบ้างไปเที่ยว นิวซีแลนด์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับนั่งเครื่องบินจากออสเตรเลียไปนิวซีแลนด์ก็สามชั่วโมง หรือว่านั่งเครื่องบินที่นี่ไปที่สิงคโปร์เนาะเพราะว่าเราไม่ต้องขอวีซ่านั่นแหละครับการขอวีซ่าใช่ไหมครับขอวีซ่าส่วนมากผมขอได้เป็นปีหนึ่งนะครับขอได้ปีหนึ่งและเข้าออกได้หลายครั้งอยู่ได้ครั้งละไม่เกินสามเดือนนั่นแหละครับผมก็เลยขอแค่ครั้งเดียวแล้วก็บินเข้าบินออกก็มีบ้างนะครับที่มีปัญหาในการเข้าประเทศออสเตรเลียนะครับแต่ถ้าเราเตรียมเอกสารมาดีนั่นแหละครับมันเป็นปัญหาจะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าเรามาเที่ยวจริงๆหรือว่ามาอยู่กับแฟนเนี่ย เราสามารถพูดตรงๆไปเลยนะครับตม.เขาไม่ได้ว่าอะไรมากมายนะครับก็บอกตามความจริงว่าเรามาอยู่กับแฟนนะเรามาเที่ยวนะครับแล้วก็มาอยู่กับแฟนนะครับเราไม่ได้มาทำงานนั่นแหละครับถ้าเราทำงานเมื่อไหร่ก็จะเป็นความผิดนะครับผมก็สามปีแรกผมก็ไม่ได้ทำงานนั่นแหละครับครับเดวิดดูแลดีอยู่เนาะเพราะว่าถ้าเราทำงานถ้าถูกจับได้เนี่ยเราก็ถูกแบนห้าปีเลยนะครับ เนาะเดวิดเขาก็รู้เรื่องนี้อยู่นั่นแหละครับก็เขาก็ดูแลดีนะครับดูแลดีอยู่ความสัมพันธ์ของเรานะครับเราเจอกันในปีสองพันสิบสามเจอกับพ่อแม่เนี่ยเจอของพ่อแม่ผมนะปีสองพันสิบห้านะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวของ สองพันสิบสาม สิบสี่ ตอนนั้นผมยังเรียนแล้วก็จบตอนช่วงปี สองพันสิบสี่ นะครับเจอพ่อแม่ครั้งแรกปี สองพันสิบห้า พ่อแม่ก็รับได้นะครับก็ happy มีความสุขทุกวันนี้ก็โอเคอยู่นั่นแหละครับแล้วก็เจอกับพ่อแม่ของเดวิดปี สองพันสิบเจ็ด ก็พ่อแม่ของเดวิดก็โอเคนั่นแหละครับผมก็คุยกับแม่ของเขาและก็เจอกับน้องเหมือนกันนะครับน้องของเดวิดนะครับก็เจอกันนั่นแหละเจอกันแล้วก็กินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้ประวัติของผมกับเดวิดว่าเราเจอกันยังไงนะครับเราก็เจอกันผ่านอินเทอร์เน็ตเจอกันผ่านแอป ผู้ชายนั่นแหละครับผู้ชายที่ผู้ชายเขาคุยกันนั่นแหละครับเจอกันที่กรุงเทพแถวแถวสุรวงศ์และก็สีลมผมก็ไม่คิดนะครับว่าผมจะมาอยู่ที่ออสเตรเลียเนาะเราก็ไม่รู้อนาคตต่างๆมากมายนั่นแหละครับแต่เพื่อนของผมนะครับเพื่อนคนไทยคนหนึ่งเขาบอกว่าผมพูดภาษาอังกฤษเธอควรจะมีแฟนเป็นประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับผมก็บอกใช่เหรอใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็พูดอย่างนี้นะครับผมก็มีเอ้ย ประเทศที่พูดภาษาอังกฤษมีประเทศอะไรบ้างล่ะนะผมก็คิดอยู่เนาะแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าแฟนของผมเป็นประเทศอะไรเพราะว่าเราไม่รู้อนาคตเนาะก็นั่นแหละได้มาอยู่ออสเตรเลียนั่นแหละครับผมก็ได้มาอยู่ออสเตรเลียเพื่อนของผมก็อยู่มีเพื่อนคนไทยที่เรียนด้วยกันก็มาอยู่ออสเตรเลียเหมือนกันนั่นแหละครับก็เหมือนว่าโชคชะตาของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่รอบๆตัวเรานะครับก็ตอนนี้เพื่อนผมก็ย้ายไปอยู่เมืองอื่นนั่นแหละครับแต่เราคุยกันตลอดหลังจากนี้ก็จะมีคลิปอะไรต่อหลังจากนี้ก็น่าจะมีคลิปทำกับข้าวกินข้าวแล้วก็มีเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันของเราทั้งสองคนเป็นคลิปของผู้ชายผู้ชายนั่นแหละครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของผมด้วยนะครับช่อง m ออสซี่ เดี๋ยวเราเจอกันข้างหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
It's all I want to, and also forget about you. 'Cause what you did is not that cool. Mm-hmm.